อยากบอกอะไรกับคนที่ยังไม่เข้าใจ LGBTQIA+ บ้าง
ก็เปิด Google แล้วก็ลองหาข้อมูลดูว่า LGTV+ คืออะไร
ก็ไม่ต้องเข้าใจ ทุกคนเหมือนกันชอบกินกล้วยและชอบกินสับปะรดด้วยค่ะ
ไม่มีการศึกษาเหรอ
แรงจังวะอีดอกก็น่ารักน่ารักหน่อยน่ารักน่ารัก
พวกเราน่ารักแล้วก็นิสัยดี friendly นะคะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะไม่ทำไมต้องบอกว่าพวกเราน่ากลัว
เออ
ไม่ได้น่ากลัวค่ะ แค่ชอบแต่งตัวเฉย
เราไม่ได้น่ากลัวเราก็ชอบแต่งตัวแรง
ๆไม่แรงค่ะ
ไม่แรงไม่แรงไม่แรงเอาอะไรมาแรงไม่แรงเลย
คือ LGBT ก็คือคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรค่ะ
ให้เปิดใจแล้วก็แค่มองเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งมองที่ความดีของเรา มองที่ความน่ารักของเรา แล้วก็จะเห็นว่าเฮ้ยไม่เห็นต้อง label ว่าแบบ LGBT หรือว่าคนปกติมันต่างกันอ่ะที่จริงมันเหมือนกัน
เออ
ชด ไม่หรอกคืออยากให้พยายามเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราทุกคนเท่าเทียมกันหมดแหละ
แค่เข้าใจว่าความรักมันเป็นสำหรับทุกคนแล้วก็ความรักอะจริง ๆ ไม่ได้จำกัดใครเลย แล้วก็ความรักไม่เคยแบ่งแยกใครออกจากกัน
ช่างมันค่ะ
สั้นๆง่าย
ใช่ ไม่ต้องมีใครไม่เข้าใจเราค่ะ เราแค่รู้ว่าเราเป็นอะไรก็พอ
ๆเลิศ
อีดอกออกมาจากถ้ำก่อน ไม่ได้มีแค่มึงกับฟอสซิลข้างในบ้านเนาะออกมาหน่อย
เธอไม่ต้องชอบฉันก็ได้ แต่ขอให้เธอเคารพในสิทธิ์และศักดิ์ศรีของฉันก็พอ
เราลองมี Google ใช่ไหม เราลอง search ดูหน่อย ก็จะเข้าใจเอง มันง่ายสุดๆไง ก็คือว่าเปิดรับก็ยินดีมากพอแล้วค่ะวันนี้
เปิดใจเรื่องง่ายมากแค่ว่าไม่ว่าเขาจะเป็นอะไร ไม่เขาจะเป็นยังไงแค่คนเปิดใจว่าเขาเป็นคนเหมือนคุณ แค่นี้ก็ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาค่ะผู้ชายก็เปิดใจให้กระเทยนะคะ
เปิดใจให้กันแล้วกันนะคะ
นะคะ
อ่า
We are the same. We are human. We have 32 ประการเท่ากัน เรามีความคิด เรามีสมองเท่ากัน เรามีการศึกษาเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราคือมนุษย์เหมือนกัน คุณแค่ยังอยู่ในกรอบเดิมๆ คือมันมีอะไรมากกว่านี้ค่ะ นี่มันปีใหม่แล้ว โอเคเนาะ
ไม่ต้องเข้าใจอะไรเยอะค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ใครจะว่าอะไรก็เอาไปเถอะ เอาที่เรามีความสุขก็พอ เอาที่เราอยากจะเป็น เอาที่เราอยากจะใช้ชีวิต เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่ง ใช้ชีวิตให้มีความสุข อย่าเอาเรื่องเพศมาเป็นตัวปิดกั้นว่าเราอยากจะเป็นอะไรค่ะ
ไปฟังบัสคิวเดอะไวก่อนแล้วคุณจะเข้าใจ ไปฟังไปแปลก่อนเพราะว่าอย่าทำลายบรรยากาศนะคะ
ถ้าคุณไม่เข้าใจคุณไม่เป็นไรแต่ขอแค่ยอมรับเปิดใจแล้วก็อยู่ร่วมกันให้ได้ในสังคมแค่นั้นพอไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย
เปิดใจให้กว้างก่อนอันดับแรกอะเพราะว่าปิดกั้นตัวเอง ปิดหูปิดตา เราจะไม่เข้าใจใครเลย
เออจริง
เปิดเท่านั้นค่ะ
พระบิดาแห่งอาร์ตทอยนะฮะ
ตั้งสติทำความเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่
เออ
อยากจะเข้าไปทัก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 เธอเธอสักทีฉันต้องรอเป็นปีถึงเจอคนที่ฉันคิดว่าใช่เก็บเวลาแล้วนะ